ไก่ปิ้งจ้าไก่ปิ้งร้อนๆเลย เอ้ยพี่เอาอะไรเนี่ยพี่หยิบได้เลยนะจ๊ะ เฮ้ย ทำไม หน้าตาเหมือนฉันเลยอะ
กาแฟดำค่ะคุณนุ่น
อ๋อขอบใจนะ กาแฟว่าอะไรเนี่ยทำไมมันขมขนาดนี้ไม่เห็นหวานเลย
ก็ปกติคุณนุ่นทานกาแฟดำแบบไม่หวานเป็นประจำอยู่แล้วนี่คะ
อย่ามาทำเป็นรู้ดีมากกว่าตัวฉันได้ไหม ก็ แค่อยากเปลี่ยนรสชาติอะไรใหม่ๆบ้างอะ
ขอโทษด้วยค่ะคุณนุ่น
นี่วิกกี้เธอออกไปก่อนฉันมีธุระจะคุยกับน้องสาวฉัน
ได้ค่ะคุณเฟิร์ส
ฉันบอกเธอแล้วใช่ไหมว่าให้เล่นให้มันเนียนๆอย่าเผลอทำตัวตลาดล่างแบบนี้
โอ๊ยใครมันจะไปรู้ล่ะก็จะไม่เคยทำอะไรแบบนี้มาก่อนนี่นี่อีกอย่างหนึ่งนะใครมันจะไปรู้อะว่าการเป็นแบบเนี้ยมันจะต้องมีเลขาเนี่ยตามติดตัวแทบตลอดเวลาขนาดนี้อะ นี่อย่าลืมนะเว้ยฉันเนี่ยเป็นแค่แม่ค้าขายไก่ปิ้งไม่ได้เป็นคุณหนูไฮโซมีชาติตระกูลเหมือนพวกคุณนะ
หุบปากเธอเดี๋ยวนี้เลยนะ ห้ามพูดคำนี้อีกถ้าเธอทำแผนฉันพังแล้วก็ฉันไม่ปล่อยเธอไว้แน่
ที่ฉันกำลังทำอะไรอยู่วะเนี่ย
นี่พวกเธอ พวกเธอรู้สึกว่าช่วงเนี้ยท่านประธานแปลกๆไปปะ
เออ ช่วงนี้ฉันก็รู้สึกเหมือนกันอะ
ใช่ไหม ปกติแล้วเนี่ยท่านประธานจะลงมาถามไถ่พวกเราตลอดเลยอะแต่นี่อะไรอะเก็บตัวอยู่แต่ในห้องอะ
ฉันก็ว่าอย่างนั้นแหละ
นี่ พวกเธอซุบซิบนินทาอะไรกันงานเสร็จแล้วหรือไง
คุณวิกกี้คะ คุณวิกกี้เป็นเลขาท่านประธาน คุณวิกกี้ไม่รู้สึกแปลกๆบ้างเหรอคะ
คุณอะสนิทกับคุณนุ่นที่สุด แต่ช่วงนี้คุณนุ่นเขากลับไปอยู่กับคุณเฟิร์สบ่อย
ก็ไม่เห็นจะแปลกนี่คะที่คุณนุ่นจะอยู่กับพี่ชายของตัวเอง
แต่ถึงยังไงก็เถอะ คุณเฟิร์สอะเขาเป็นลูกชายบุญธรรมนะคะ แถมปกติเนี่ยก็ไม่ค่อยเข้าบริษัทด้วย แต่ช่วงนี้กลับเข้าบริษัททุกวันเลยอะค่ะ
เขาคงจะมีโปรเจกต์ใหม่ที่กำลังร่วมกันทำอยู่ก็ได้นะคะ
ๆแหม ถ้ามีโปรเจกต์ใหม่ คุณวิกกี้ก็ต้องรู้สิคะ
แล้วอย่างสุดท้ายนะคะคุณวิกกี้ ปกติแล้วเนี่ยคุณนุ่นใช้น้ำหอมกลิ่นฟลอรัลแต่พักเนี้ยฉันเอาเอกสารไปส่งให้คุณนุ่นทีไรอะฉันได้กลิ่นแต่ กลิ่นควันทุกทีเลยอะค่ะ
รวมหัวทำอะไรกัน
คุณเฟิร์ส
ถ้าฉันเห็นว่าพวกเธอจับกลุ่มนินทาชาวบ้านอีกแล้วก็ ฉันจะให้น้องสาวของฉันเนี่ยหักเงินเดือนพวกเธอให้หมดเลย เข้าใจใช่ไหม
เข้าใจค่ะ
เข้าใจค่ะ
ขออนุญาตนะคะคุณนุ่น มีเอกสารที่คุณนุ่นจะต้องเซ็นนะคะ
คุณวิกกี้คะ คุณวิกกี้เป็นเลขาท่านประธาน คุณวิกกี้ไม่รู้สึกแปลกๆบ้างเหรอคะ
คุณอะสนิทกับคุณนุ่นที่สุด แต่ช่วงนี้คุณนุ่นเขากลับไปอยู่กับคุณเฟิร์สบ่อยๆ
แล้วอย่างสุดท้ายนะคะคุณวิกกี้ ปกติแล้วเนี่ยคุณนุ่นใช้น้ำหอมกลิ่นฟลอรัลแต่พักเนี้ยฉันเอาเอกสารไปส่งให้คุณนุ่นทีไรอะฉันได้กลิ่นแต่ กลิ่นควันทุกทีเลยอะค่ะ
เสร็จละ ทีนี้ก็ออกไปได้แล้วฉันจะทำงาน
ได้ค่ะคุณนุ่น คุณนุ่นเซ็นโดยที่ไม่อ่านรายละเอียดเลยสักนิด แบบนี้สิ่งที่ฉันคิดก็คงจะเป็นเรื่องจริงสินะ ฮัลโหลค่ะ
วิกกี้ นี่ฉันเอง
เอาละ ที่ฉันเรียกทุกคนมาประชุมในวันนี้เนี่ยเพราะว่าวันนี้ จะมีการปรับเปลี่ยนตำแหน่งเกิดขึ้น และที่ฉันมาในวันนี้ฉันมาในฐานะกรรมการอาวุโส เพื่อเป็นพยานให้นุ่น ลูกสาวของฉัน ที่จะทำการลงจากตำแหน่งประธานบริษัท
ขอโทษนะคะคุณท็อปแล้วแบบนี้ใครจะขึ้นมาดำรงตำแหน่งประธานบริษัทแทนล่ะคะ
ก็ฉันไง นุ่นจะยกตำแหน่งประธานบริษัทให้ฉันเป็นคนดูแล
นุ่น แน่ใจนะ ว่าจะทำแบบนี้
แน่ใจค่ะ
ถ้าเธอทำแผนฉันพัง เธอจะอดได้เงิน และฉันก็จะจัดการเธอด้วย
คุณเซ็นเอกสารไม่ได้นะคะ
นี่วิกกี้ เธอเป็นบ้าอะไรของเธอเนี่ย ช่วยให้เกียรติพ่อของฉันด้วยนะ
ที่ฉันต้องทำแบบนี้ เพราะว่ายายนี่ไม่ใช่คุณนุ่นยังไงล่ะคะ
นี่มันเรื่องอะไรกันวิกกี้ทำไมเธอถึงพูดแบบนี้
ทั้งหมดเป็นแผนของคุณเฟิร์สค่ะ ที่ต้องการตำแหน่งประธาน ก็เลยเอายายตัวปลอมเนี่ยมาใช้เป็นเครื่องมือค่ะ
หุบปากเดี๋ยวนี้เลยนะ เธอมีหลักฐานอะไรมาปราบปรามฉัน
ฉันพอจะเป็นหลักฐานได้ไหมคะ
นุ่น แล้ว นี่ใครอะ
แกคือตัวปลอมใช่ไหม นี่วิกกี้ แกพายายแม่ค้าขายไก่ปิ้งเนี่ยมาแอบอ้างว่าเป็นน้องสาวฉันใช่ไหม อย่ามาหลอกกันซะให้ยากเลย
แล้วคุณรู้ได้ยังไงคะว่าเป็นแม่ค้าขายไก่ปิ้ง
นี่มันเรื่องบ้าอะไรกันเนี่ยใครก็ได้อธิบายฉันฟังที
สิ่งที่ผู้หญิงคนนี้พูดเป็นเรื่องจริงค่ะ ฉันคือแม่ค้าขายไก่ปิ้ง
ในบัตรเนี้ยวงเงินไม่จำกัด
พี่ให้หนูเหรอ
ฉันไม่ได้จะให้เธอฟรีๆหรอกนะ ของแบบเนี้ย ก็ต้องมีข้อแลกเปลี่ยนกันสิ
ข้อแลกเปลี่ยนอะไรอ่ะ
เธอจะต้องทำตามคำสั่งฉันทุกอย่าง ตกลงไหม
ตกลงจ้ะ
ดี งั้นถือว่าเราทำสัญญากันแล้วนะ
หนูรู้สึกแปลกๆ เหมือนพี่เฟิร์สกำลังวางแผนอะไรอยู่ หนูก็เลยแอบเข้าไปในห้องของเขาอะค่ะ แล้ว หนูก็เลยรู้ว่าพี่เฟิร์สเขากำลังตามหาผู้หญิงคนหนึ่งที่หน้าตาคล้ายหนู หนูก็เลยเข้าใจถึงแผนการ แล้วก็ชิงตัดหน้าไปหาผู้หญิงคนนี้ก่อนนะคะ
นี่แกทรยศฉันงั้นเหรอยายแม่ค้าขายไก่ปิ้ง
ถึงฉันจะเป็นแค่แม่ค้าขายไก่ปิ้งเนี่ย แต่ฉันก็รู้ว่าความถูกต้องมันคืออะไร ไม่เหมือนกับนายที่พยายามทำตัวสูงส่งกว่าคนอื่น
นี่แกกล้าด่าฉันเหรอ โอ๊ย พ่อ
แกไม่มีสิทธิ์มาเรียกฉันว่าพ่อ ฉันไม่มีลูกแบบแก เดี๋ยวฉันจะให้ตำรวจเนี่ยมาลากแกเข้าคุก และฉันจะยกเลิกการอุปถัมภ์แกด้วย เตยไอ้มาลากตัวมันไปดิ
ได้ค่ะ
เฟิร์สคะไปค่ะ
ไปเลยนะ นุ่น แล้วที่ผ่านมาลูกไปอยู่ที่ไหนมา
หนูโดนพี่เฟิร์สว่าจ้างให้คนมาลักพาตัวหนูอะค่ะ แต่สุดท้ายคนพวกนั้นเขาก็เลือกที่จะทรยศพี่เฟิร์สแล้วก็ ช่วยหนูไว้ค่ะ โอ๊ยช่วยด้วย ช่วยด้วยค่ะ ช่วยด้วย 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 ขอบใจพวกนายมากนะ ตามที่ตกลงกันไว้
โถลูก พ่อขอโทษนะ ที่ดูแลลูกไม่ดี แถมยังเลี้ยงงูเห่าไว้ในบ้านอีก
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ มันไม่ใช่ความผิดของพ่อ พ่อไม่ต้องคิดมากนะคะ
ฉันรู้สึกตกใจจริงๆนะ ที่เธอมีหน้าตาเหมือนลูกสาวฉันขนาดเนี้ย
เจอครั้งแรกฉันก็ตกใจเหมือนกันค่ะ เธอสนใจมาทำงานที่นี่ไหม ไม่เป็นไรหรอกค่ะ ฉันอะภูมิใจในอาชีพแม่ค้า เพราะว่ามันเป็นอาชีพที่ทำให้ฉันมีอยู่มีกินได้ทุกวันนี้ค่ะ และอีกอย่างหนึ่งครอบครัวฉันเขาก็ทำกันมาหลายรุ่นแล้วด้วย ยังไงก็ขอบคุณมากเลยนะคะ ที่หยิบยื่นโอกาสดีๆให้ฉันอะ แต่จะว่าไปแล้ว ช่วยอุดหนุนไก่ปิ้งฉันสักหน่อยไหมคะ ได้สิ ถ้าอย่างนั้นน่ะ ฉันเหมาทั้งร้านเลย ฮัลโหลแม่ แม่ไปตลาดเลยนะ ซื้อไก่หมักเลย20 โล
แต่พ่อเป็นเกานะ สั่งเยอะจัง